เมื่อเราชอบเดินป่า เราก็เลยแต่งห้องให้เป็นป่า เสร็จแล้วทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราไม่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยวเดินทางที่ไหนนะคะ แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปแต่งห้องกันค่ะ ต้องเล่าก่อนนะคะว่า inspire ในการแต่งห้องในครั้งนี้เนี่ย มันมาจากต้นเหตุแค่ต้นเหตุเดียวค่ะ นั่นก็คือโจรขึ้น แล้วมันขึ้นตอนที่เราไปเที่ยวอ่าวครามอะแล้วทีเนี้ยพอเราเดินทางเสร็จเราก็กลับไปที่คอนโดที่ห้องที่เราอยู่นะคะ ของหายเกลี้ยงค่ะทุกคน กล้องเกลิ้งหายหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งกล้องที่เราถ่ายตอนนี้นะคะ ก็คือยืมเพื่อนมานะคะ ยืมพี่ก๊อฟมาทั้ง2ตัวเลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าย้ายดีกว่า ฉันย้ายเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำการย้ายห้องนะคะ ได้มาเป็นห้องนี้นะ แต่ว่าห้องของเราอ่ะเป็นห้องเช่านะคะ เราไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โยกย้ายตลอดเวลาไม่ได้แบบอยู่ติดกับที่เดิมนะคะ แล้วพอเช่าเนี่ยห้องมันก็แบบมีการบิ้วมาให้ประมาณนึงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีความโล่งอยู่ เราก็เลยจะแต่งห้องค่ะทุกคน แล้วพอเราตั้งใจที่ว่าเราจะแต่งห้องใช่ไหม ต้องแต่งให้สวย เพราะว่าเราต้องใช้ห้องของเราอะในการถ่ายงานด้วย ตอนแรกอะเราตั้งใจที่จะจ้าง home stylist ไม่ได้เชิงเหมือน interior ที่เขาจะออกแบบห้องให้ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่หาเฟอร์นิเจอร์หาของมาแต่งห้องให้เรานะคะ จนมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะทักมาใน IG Story ว่าแบบก็เข้าไปดูใน NocNoc ดีอันเนี้ยมันช่วยได้นะอะไรเงี้ย ก็เลยทำการ search หา พอเราเข้าไปดูแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือ high technology ชัดๆ คือมันจะมีเหมือนระบบ AI ทุกคน แล้วมันก็จะถามว่าเราชอบแบบไหน ชอบสไตล์อะไร แล้วมันก็จะคัดสรรสไตล์ห้องที่แบบเหมาะกับเรามาให้นะคะ แล้วก็จะหาเป็นไอเดียได้นะ ความตั้งใจของเราแล้วอะเราอยากให้ห้องอะมันเป็นห้องที่ present ความเป็นตัวเรา แล้วก็อยากได้ห้องที่มันมีความเป็นนักเดินทาง ความเขียว แล้วก็มีความเป็น camping เราอยากอยู่ห้องที่มันได้ feel เหมือนบรรยากาศเวลาเราไปเที่ยวทุกคน get ปะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอันนั้นอะมันเรียกว่าแนวอะไร จนเราก็เข้าไปอ่านบทความของ NocNoc นะคะ แล้วก็ไปเจอบทความหนึ่งที่เขาเขียนเกี่ยวกับการแต่งห้องแบบ tropical ก็คือแบบนี่คือห้องที่ฉันตามหา คือมันจะเป็นห้องแนวที่มันจะเป็นต้นไม้เยอะๆ แบบต้นไม้เยอะมาก เหมือนป่า หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้ไอเดีย inspiration มาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่การแต่งห้อง day one ค่ะ
สวัสดีกับวันที่1ของการแต่งห้องนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู before แล้วกันว่าเป็นยังไงชึง โซฟาได้ทำการหายไปแล้วนะ แล้วก็มีของวางอยู่นิดหน่อยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ทำการจัดมาเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดห้องนี้ทั้งหมดเลยละกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูความลับที่ไม่ค่อยอยากจะเล่า แต่ก็ต้องเล่าว่าหลังจากที่เรากลับมาจากอเมริกาใต้นั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งนี้ค่ะทุกคน ต้นไม้ ก็คือเดสมอเล่ไปหมดเลย ต้นใหญ่นี้ก็คือไปเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือสภาพต้นไม้ของเราที่เราปลูกเอาไว้นะ แล้วเราก็ไปอเมริกาใต้1เดือนนะคะ แล้วกลับมามันก็เป็นเช่นนี้แหละ ไปหมดเลยก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่กันใหม่เลยนะคะ ก็หวังว่าน้องแก๊งนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้ตัวเองว่า อย่าไปเที่ยวนาน ต้นไม้หายหมด โอเค ปะเริ่มต้น Day one กับการตกแต่งห้อง ด้วยตัวกระผมเอง Let's go
แนวห้องที่มันมีต้นไม้เยอะๆ เราก็ต้องทำการหาต้นไม้ค่ะทุกคน พอเราหาต้นไม้เสร็จปุ๊บ เราก็ได้ไปเจอกับร้านที่ชื่อว่า Aura Garden นะคะ ที่เป็นร้านขายต้นไม้จริง เราก็เลยไปทำการถามเขามาว่าแบบพอเป็นไปได้ไหม จัดต้นไม้มาให้หน่อยสักเซตหนึ่งขอเยอะๆประมาณนั้นเลย เขาก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจัดให้ พอเราซื้อต้นไม้เยอะๆแล้วอะเราก็ต้องยิ่งรดน้ำบ่อยๆไง ก็เลยมีความแบบยุ่งยากนิดนึงนะ ก็คือคนที่ไม่เคยเลี้ยงต้นไม้อะก็จะมีความแบบตกใจว่าเฮ้ยความที่ห้องมันจะสวยได้จริงๆแล้วมันต้องผ่านการดูแลอย่างดีเหมือนกันนะ
จึง วันใหม่กับของที่มาส่งเพิ่มนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูแล้วกันว่าอันนี้จริงๆอันนี้แกะแอบแกะไปบ้างแล้วนะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บสายไฟ2อัน อันนี้น่าจะเป็น ถังขยะ จริงๆอาจจะบอกว่าคำว่าถังขยะนี่แม่งหาถังขยะสวยๆยากมาก คือเราเลือกของไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าดูจาก reference ในน็อกน็อกแล้วก็คือเขาบอกว่าถังขยะสีขาวสวยนะ ก็เลยซื้อมาแบบแนวแบบเรียบๆอะไรแบบนี้ และเราก็จะมาถึงสิ่งที่น่าสนใจที่สุดมันคือแผนที่โลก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 
คืออย่างที่บอกว่าความตั้งใจของเราอะเราอยากให้ห้องเราเป็นเหมือนนักเดินทาง present ว่าเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คิดถึงแผนที่โลกแต่ แผนที่โลกเล็กเกินไปค่ะแผนที่โลกเล็กเกินไปค่ะ มันไม่เห็นจะเหมือนที่คิดเลย ความจริงแล้วคือตั้งใจว่าอีแผนที่โลกนี้มันต้องแบบใหญ่มากๆ ใหญ่แบบติดผนังแบบกว้างๆอะไรเงี้ยนี่ซื้อมา200 บาทเลยนะเนี่ย200 บาท คือแผนที่โลกอะมันเล็กกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากทุกคน แล้วมันก็แบบไม่ฟิตกับผนังที่เราแบบมีนะคะ เราก็เลยทำการเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมด โดยการที่เราจะเอารูปถ่ายของเราเนี่ยแหละ ไปทำการใส่กรอบแล้วก็ปริ้นภาพนะคะ เพื่อมาตกแต่งผนังของเรา
มาปริ้นรูป
รูปจากมือถือเหรอ
ไม่ใช่ค่ะรูปจากกล้องพลอยนั่นแหละ
อืม มันต้องขยายได้ดิ
แต่ว่า มันอยู่ใน
SD card
Google Drive
Google Drive งั้นก็แชร์มาได้สบาย ได้ทุกรูปแบบเพราะเรา มีอินเทอร์เน็ต
<laughs> โอเค
อยาก ส่งให้เราขยายแล้วก็แบบ ระหว่างที่คุยกันนะ มาแล้ว
โอ้
คือชัดขนาดนั้น
มันชัดมากอะ
พอรูปถ่ายเราปริ้นออกมาเป็นเหมือนแบบภาพถ่ายจริงๆอะที่ไม่ใช่บนจออะแม่งคือสวยมากรู้สึกว่านี่แหละมันคือตัวตนของฉันจริงๆมากกว่าแผนที่โลกที่เราคิดไว้อีกนะด้วยความที่ว่าเราอะดู reference มาแต่แรกใช่ไหมเราก็เลยทำการสั่งโซฟามานะคะจากนอกเหมือนกันนะพอเราดู reference ในแอปใช่ไหมมันก็จะมีขึ้นว่าแบบเฮ้ยห้องประมาณเนี้ยเฟอร์นิเจอร์ประมาณไหนแล้วมันก็จะมีเหมือนร้านค้ามาให้เราเลือกเลยนะว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณอยากได้เฟอร์นิเจอร์เหมือนในรูปเนี่ยมีตัวนี้ให้เลือกนะร้านค้านี้เราสามารถจิ้มซื้อได้เลยนะคะเราก็เลยจิ้มซื้อโซฟามานะคะแล้วก็วันที่3ก็เป็นวันที่โซฟามาส่งค่ะ โอ้ เสร็จแล้วทุกคน เป็นวันที่เหนื่อยหนักสาหัสแต่แล้วความเครียดก็เข้ามาค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมีโซฟาแต่ห้องมันก็ยังดูไม่สวยถึงแม้มันจะมีต้นไม้แล้วมันมีโซฟาเหมือนใน reference แล้วแต่ทำไมมันไม่สวยวะเราก็เลยทำการแบบนั่ง search หา reference เพิ่มว่าฉันขาดอะไรไปฉันพลาดตรงไหนวะทำไมมันถึงไม่เหมือนใน reference จนเราก็ไปค้นพบว่าเราขาดพรมค่ะคือมันต้องมีพรมที่มันจะทำให้มันดูเต็มขึ้นเราก็เลยทำการสั่งพรมมาเพิ่มแล้วก็เรียกเพื่อนมาช่วยนะต้องบอกว่าเพื่อนของเราคนเนี้ยเป็นเพื่อนที่ชอบแต่งห้องนะคะเขาก็เลยมาช่วยดูห้องแล้วก็ช่วยจัดเรียงใหม่ทุกอย่างเลยนะ ฮัลโหลสวัสดีและนี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญในการแต่งห้องของเราเป็นไงห
ลบเห้มือนเดิม
อง ไม่รกนี่
เราไม่ลบ
แต่งใหม่ซะสวยเลย
อ๋อ
มันดูโล่งๆหน่อยไหม
ใช่ตรงนี้โล่งอ่ะคือมันเล็กเพราะว่ามีผมกระจิ้วอันนี้เอาไว้มีจริงเหรอรองเท้าพวกเนี้ย
มันดูรกใช่ไหม
เออมันโล่งอะมันดูแบบ คืออันนี้ควรไว้ตรงเนี้ยฉันว่า
ลองย้ายไหมนะย้ายดูมา
ก็ได้
สวยไหม
สวย
โอเค ฮึบ และนี่ก็คือ แก๊งต้นไม้ปลอมสั่งมาจากน็อกน็อกเหมือนกันนะอันนี้ก็คือจากร้าน Treescape นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าต้นไม้สองต้นนี้มันจะเนียนไปกับต้นจริงที่เรามีอยู่ได้หรือไม่ ว้าวต้นจิ๋วมาริ้วปิ๋วโอ้ยสวยอยู่นะเนี่ยมีรากด้วยอ่ะและแล้วต้นไม้ที่เราซื้อมาอุ้ย น่ารักจัง ว้าว เป็นวันที่ของมาส่งพร้อมกันในวันเดียว
อ่ะก็เดี๋ยวเอาต้นนี้เข้าไปด้านในเพราะว่ามันยกสูงถูกต้องไหมมันจะได้มี
โอเค
layer แบบลง โอเค
โอเค
เออ
และนี่ก็เป็นอีกวันที่มีของมาส่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรม เดี๋ยวเราจะมาแกะพรมกันนะฮะเพื่อนแนะนำมาว่าถ้าจะให้ดูแบบห้องมีสัดส่วนก็เอาพรมมาปูก็จะดูแบบมีสัดส่วนมากขึ้นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นพรมที่เราสั่งจากน็อกน็อกอีกเช่นเคย
เอ้า มันไม่ใช่พรม แต่มันคือต้นไม้อีกต้น นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ อีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นปลอม จากร้านมาดัม คาจี โอเค คือ ตอนนี้ห้องดูรกแล้วก็เป็นป่ามากเวอร์ เหมือนกับความตั้งใจไว้ tropical แต่มันดู tropical ไปนิดนึงแล้วตอนนี้ มหากาพย์เสือ หรือพรมที่ซื้อมาเป็นเสือ ว้าว อันนี้ก็ซื้อมาจากน็อกน็อกอีกเช่นเคย อึบ อึบ พอมันวางพรมเข้ามาแล้วอะห้องมันดูเต็มขึ้นมากเลยทุกคน ห้องมันดูแบบมีสีสัน มี space มันเหมือนเป็นการแบ่ง space ได้มากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือรูปถ่ายที่เราได้มา นี่ก็จะมีทั้งหมด 3 รูปนะคะ ชึม ชึม แล้วก็ชึม เดี๋ยวเราก็จะเอารูปทั้งหมด 3 รูปนี้ มาแปะใส่ผนังตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เราได้ทำการซื้อเจ้าสิ่งนี้มานะคะ เป็นเหมือนเทปเอาไว้แปะผนัง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดู เรียบร้อย และนี่ก็คือภาพถ่ายตลอดการเดินทางของเราที่เราชอบนะ แค่นี้ก็มุมนี้ก็ดูเต็มขึ้นนะ
คือเราอะอยากเลือกรูปที่เราชอบที่มันมี story เป็นสถานที่ที่เราเคยไปน่ะมาแปะไว้ตรงผนังนะคะ เราก็เลยเลือกมา3รูปแล้วก็เป็นรูปที่มันมีความหมายกับเรามากๆนะ รูปที่เราเลือกมาก็จะมีรูปที่เราถ่ายที่แคชเมียร์ที่เนปาลแล้วก็ที่อาร์เจนตินานะ เป็น3ภาพที่มันมี3สีสันนะ ก็มีทั้งสีเขียว สีออกแนวม่วงๆหน่อย แล้วก็สีส้มนะคะ ก็เป็น3ฤดู3สถานที่แล้วก็3ภาพถ่ายที่เราชอบ รู้สึกภูมิใจกับภาพถ่ายภาพนี้มากเลยนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแผนที่โลกอ่ะ มันคงไม่มีเรื่องราวขนาดนี้ที่เรารู้สึกภูมิใจกับมันนะคะ และแล้วเราก็จะมาถึงวันสุดท้ายของการแต่งห้องค่ะ พอเราแต่งห้องมาเสร็จประมาณนึงแล้วใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปสักอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เราก็เลยปิ๊งไอเดียมาว่า หรือมันต้องเป็นพวกของมือสองวะ คือเราอะอยากได้ของมือสองที่มันมีความแบบวินเทจ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราไปเดินดูร้านมือสองดีกว่า เผื่อมันจะมีไอเดียหรือมีของอะไรให้เรามาเล่นได้นะคะ เราก็เลยไปเดินตึกแดงที่จตุจักรนะคะทุกคน
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ได้400ครับ
400 ซื้อต้นไม้อีกแล้วอะจะมาดูเฟอร์นิเจอร์ได้ต้นไม้กลับบ้าน
เดี๋ยวแถมจานรองไปให้
เอาต้นนี้ค่ะ โอเค งงมาก มาดูเฟอร์นิเจอร์ได้ต้นไม้อีกแล้ว เอ้ยขอบคุณค่ะ
เราซื้อต้นไม้มาอีกแล้วนะ คือแบบไปเดินดูของมือสองแต่ก็คือยังได้ต้นไม้มาอยู่นะ
ต้นไม้มีมือสองด้วยเหรอ
ไม่ มันอยู่ในโซนขายมือสองเว้ยแก เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้นนี้มันน่ารักมากเลยก็เลยซื้อกลับมานะคะ แต่ว่าพอเราเดินไปเดินมาแล้วอะเราก็ไปเจอร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านขายของแบบจุกจิกหลายอย่างมากที่เป็นของวินเทจนะคะทุกคนแต่เราไปเจอกระเป๋าเดินทางที่มันสมัยก่อนที่คนยุคนั้นใช้กันเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวของการเดินทางมันมีความวินเทจเราก็เลยซื้อมานะคะ ด้วยราคา 900 บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็หลังจากนั้นพอเราเดินที่ตึกแดงเสร็จแล้ว เราก็เลยไปเดินที่จตุจักรร้อนก็คือฝั่งร้อนนะคะแล้วเราก็ไปเจอร้านตะกร้าสานนะคะ ที่เป็นเหมือนตะกร้าเอาไว้ใส่ต้นไม้ แล้วก็เป็นตะกร้าที่เอาไว้ตกแต่งห้องได้แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันอยากได้ไอ้ความสานๆเข้ามาในห้องมากขึ้นนะคะ เราก็เลยซื้อมาแต่งห้องด้วย และหลังจากนี้เราก็จะมาให้ทุกคนดูห้อง final ของเรากันค่ะ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับผม และอันนี้ก็คือห้องที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาให้ดูโซนแรก ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปจากตอนแรกเยอะมากนะ อย่างที่บอกว่ามันคือการจัดเรียงใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็หาเฟอร์นิเจอร์ให้มันคุมโทน ก็อันนี้จะเหมือนตอนแรกเลยที่เราวางโต๊ะแคมปิ้งของเราไว้ตรงนี้ใช่ไหม ก็มีโคมไฟอะไรใดๆเอ่ยนะ แล้วก็มีคอมทำงาน แล้วก็โซนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรูปถ่ายของเราใช่ไหม ก็จะเป็นรูปถ่าย 3 ฤดู 3 สถานที่ แล้วก็ 3 ภาพถ่ายที่เราชอบ ก็เอามาห้อยเอาไว้นะ แล้วก็มีโซนนี้ โซนนี้อันนี้น่ารักมาก อันนี้ก็เป็นที่ห้อยผ้านะคะ เราก็ซื้อมาจากนอกๆเหมือนกันนะ ซึ่งตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาใส่อะไรดีว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันน่ารักมากนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังขาดการเล่าเรื่องว่าในอีกมุมหนึ่งอะเราก็เป็นคนชอบวาดรูปนะ เราก็เลยเอาพวกแบบพู่กันที่เราใช้มาใส่เอาไว้ให้มันดูแบบเป็นเรื่องราวว่าแบบ เอ้ย เจ้าของห้องชอบวาดรูปเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ไม่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ ไม่ได้เป็นของตกแต่งห้อง แต่เป็นของสะสมของเรานะ ก็จะเป็นเหมือนพวกเทปคาสเซ็ตนะที่เราซื้อมาสะสมนะ ก็จะมีหลายวงที่เราชอบนะคะ เอามาวางแต่งห้องมันก็ดูสวยดีเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยห้องนี้มีทั้งแบบเรื่องราวของดนตรีที่แบบเราชอบนะ ทั้งฟังเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็แบบว่าศิลปะถ่ายรูปแล้วก็มีภาพถ่ายที่เราไปเที่ยวมาอะไรเงี้ย เราอยากให้ห้องของเรามันเวลาใครมาห้องจะรู้สึกว่าเจ้าของห้องชอบทำอะไรแล้วเนี่ยมันคือความเป็นพลอย มาถึงโซนนี้นะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าต้นไม้เยอะใช่ไหมแต่ว่าต้นไม้ส่วนหนึ่งอ่ะมันคือของปลอมนะคะ อย่างที่เราเล่าไปนะ ก็จะมีของจริงประมาณ 70% แล้วก็ของปลอม 30% นะคะ โซฟาอันนี้ก็เป็นโซฟาที่พอมาวางรวมกันแล้วมันก็ทำให้ห้องดูแบบเข้ากันดีนะ แล้วก็มีพรมอันนี้ที่เป็นเสื่อนะคะ ก็รู้สึกว่ามันให้ mood เหมือนแบบฝั่งนู้นเป็น camping ฝั่งนี้เป็นนั่งเสื่อนะ ชอบมากๆ รู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ เป็นไม้โอ๊กนะคะ ทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าสีมันน่ารักดีเข้ากับห้องเรานะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังเรียบไปหน่อยนะ แล้วก็ดูแบบน่าจะปวดหลังอะตรงเนี้ย เราก็เลยเอาหมอนสีเขียวมาวางไว้นะคะ มันก็ดูแบบเข้ากันแล้วก็มีสีสันมากขึ้นนะคะ โซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่เราชอบนะคะ จะเป็นโซนที่ตอนแรกอะใครที่เห็นจำอันนี้ได้ที่เรามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ เป็นชั้นวาง3ชั้นนะคะ ซึ่งตอนแรกอะที่มันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เราอะใส่พวกแบบอุปกรณ์แคมปิ้ง พวกเต็นท์ พวกถุงนอนเอาไว้นะคะ แต่ว่าพอมันใส่แล้วมันดูรกทุกคน เราก็เลยทำการรื้อใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็วางพวกของตั้งโชว์แทนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเราหมดเลยนะ ที่เราตั้งใจที่อยากจะเอามาเล่านะ ว่าใครที่ดูของเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยมันคือมีความเป็นเรามากๆเลยนะ ก็จะมีหมีขาวเราชอบหมีขาวนะคะ ก็เอาหมีขาวมาวางไว้ แล้วก็มีพวกรูปโลกที่เราไปเที่ยวมาแต่ละที่นะ ก็เอามาวางเอาไว้ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปที่เราแบบชอบถ่ายภาพนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เราซื้อมาจาก JJ ที่ตึกแดงเมื่อวานเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเป็นกระเป๋าเดินทาง เราจะมาสู่โซนสุดท้ายของเรากันก็คือตรงนี้ อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเอาต้นไม้มาวางไว้ เพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้มันยังโล่งไปเนาะ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็เป็นเหมือนตะกร้าสานที่เราซื้อมาจาก JJ เมื่อวานนะคะ และนี่ก็คืออาชีพที่ทำให้เรามีทุกวันนี้นะคะ ก็คือการเป็นนักแสดงนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของภาพยนตร์แล้วก็อาชีพของเราคือนักแสดงนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือห้องที่เราแต่งมาทั้งหมดนะ ก็ต้องบอกว่าการแต่งห้องครั้งนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก เหมือนเป็นการซื้อคอร์สเรียนการแต่งห้องเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกดีกับการแต่งห้องนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะยังไม่เสร็จแหละ เพราะว่าการแต่งห้องไม่มีคำว่าจบนะคะ ทุกคนก็คงจะซื้อของไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาแต่งเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณน็อกน็อกมากเลยนะ ที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเนาะคือเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นตัวช่วยในการทำห้องของเราละกันทั้งการดู reference หาข้อมูล แม้กระทั่งสั่งของนะคะ ก็สั่งในน็อกน็อกนะคะ ทุกคนก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าน็อกน็อกเนี่ยเขาเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้เป็นแรงบันดาลจริงได้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็หวังว่าจะเป็น inspiration ให้ใครหลายๆคนนะคะ หรือว่าใครที่จะไปแต่งห้องตามนะคะ ก็ ลองดูได้นะคะ ห้องสไตล์ Tropicaploy
มาจากไหนครับ
มาจาก Tropical กับ Pigkaploy ผสมกันนะ เป็น Tropicaploy เพราะว่าเรารู้สึกว่าห้องมันคือ inspire มาจากแนว Tropical ใช่ไหมแต่มันคือความชอบแล้วก็เรื่องราวของ Pigkaploy นะคะ ก็เลยเอามาผสมกันเป็น Tropicaploy โอเค แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บาย